ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูปริ้นจะพาเด็กๆ ไปเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ปฐมวัยนะคะ ในหน่วยของรักเมืองไทย ว่ากันแล้วไปดูกันเลยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ 1. เพลงชาติและธงชาติไทย 2. วันสำคัญตามประเพณีไทย 3. หน้าที่ของเด็กในการเป็นพลเมืองดี 4. ขนมไทยและผลไม้เมืองไทยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัค ไทยนิรักสงบ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัค ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทะเลไทยชโย
ธงชาติไทย ธงชาติไทยประกอบไปด้วย 3 สี 5 แถบ ซึ่งมีความหมายดังนี้ 1. สีแดงหมายถึง ชาติ หรือความเป็นชนชาติไทย ความเป็นแผ่นดินไทย 2. สีขาว หมายถึง ศาสนา หรือลัทธิความเชื่ออันบริสุทธิ์ 3. สีน้ำเงิน หมายถึง พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐต่อประเทศชาติ และอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวง 2. วันสำคัญตามประเพณีไทย วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ วันพืชมงคล 1. วันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม เป็นวันเริ่มต้นศักราชใหม่ตามหลักสากลค่ะ 2. วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13-15 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทย โดยวันที่ 13 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ 14 เมษายน เป็นวันเนาหรือวันกลาง 15 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ รัฐบาลกำหนดว่า 13 เมษายน เป็นวันผู้สูงอายุ และ 14 เมษายน เป็นวันครอบครัวค่ะ 3. วันพืชมงคล เป็นวันที่มีการประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่การเกษตร โดยในแต่ละปีจะขึ้นอยู่กับฤกษ์ที่สำนักพระราชวังประกาศ แต่ต้องอยู่ในเดือน 6 ทางจันทรคติ ต่อมานะคะเด็กๆ หน้าที่ของเด็กในการเป็นพลเมืองดี ค่านิยมไทย 12 ประการได้แก่ 1. มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ 4. ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย 6. มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ 7. เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย 8. มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรม 10. รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. มีความเข้มแข็งทั้งกายและจิตใจไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ 12. คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง 4. ผลไม้เมืองไทย มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆลองดูในภาพนะคะ ก็จะมีลำไย ทุเรียน มังคุด ลิ้นจี่ มะม่วง ส้มโอ เงาะ สับปะรด มะพร้าวน้ำหอม มะขาม น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ แล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ หน่วยรักเมืองไทย เด็กๆ ได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ย แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ บ๊ายบาย